สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง นัตย์ดาวรรณ เชื้อแดงดีนะคะ ครอบครัววันนี้นะคะ เราจะมา อ่ะ เราจะมา แนะนำให้ดูเลย อ่ะ คนแรก คุณตานะคะ ชื่อว่านายดอนเชื้อแดงดีนะคะ ส่วนคุณยายชื่อว่าคำหวานอุ่นอินนะคะ นี่คนที่สองนะคะ คนที่สามคุณปู่นะคะ คุณปู่ชื่อว่านายประสานชื่อว่าประสานใกล้ประยูนค่ะ คุณย่าชื่อบุญชูใกล้ประยูนค่ะ แต่อันที่จริงเขาชื่อบุญชูจันมั่นนะคะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นบุญชูใกล้ประยูนนะคะ อ่ะ คนที่ห้าพ่อค่ะ ชื่อสิทธาใกล้ประยูนค่ะ คนที่หกแม่ ชื่อณดาวันเชื้อแดงดีค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ ชื่อว่าเด็กหญิงยานิสาใกล้ประยูนนะคะ อายุสิบเจ็ดขวบนะคะ เอ้ย อายุสิบเอ็ดขวบนะคะ หรือว่าเรียกสิบขวบก็ได้เพราะยังไม่ถึงวันเกิด แต่เขากำลังจะขึ้นป ห้า แล้วต่อไปก็เรานะคะ เป็นคนที่แปดก็คือ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาพรแก้วประยูนนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับห้า เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ ส่วนพี่หนูนะคะ เมื่อกี้ที่เราแนะนำตัวไปนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับทับสอง แต่เลขที่ยี่สิบสี่ เลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ อ่ะ นี่นะคะทุกคนอยู่โรงเรียนบ้านท่ายางนะคะ และน้องคนสุดท้องน้องโอชิชื่อว่าพสิทธิ์ใกล้ประยูนนะคะ มีทั้งหมดเก้าคนนะคะ และมีป้าแท้ๆเราอีกคือป้าเอ แต่เราไม่รู้ชื่อเขานะ แล้วก็เอ่อลุงบี ลุงแลนดี้ ย่าล้อมค่ะ อ่ะ ตอนนี้ได้ประมาณสิบสามคนแล้วใช่ไหมอ่ะ ย่าล้อมแล้วก็ พี่ซีโซ่นะคะทุกคน เป็นคนที่สิบสี่นะคะถ้าครอบครัวเราโคตรเยอะเลยทุกคนเลย ดูผมเรายาว ผมเราสวยแม่ดูสิเงาด้วยเงา เห็นไหม นี่นะคะ ให้เราใช้ผมอะไรนะคะ ก็ใช้ส้นสีหัวสีเขียวนั่นเองนะ อ่ะ อ่ะ เรามารีวิวครอบครัวเสร็จแล้ว อ่ะ เราจะมารีวิวของเล่นของเราด้วย อ่ะ แนะนำก็คือ มีตัวต่อค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องให้ทุกคนดูเลยนะ แต่ก่อนแรกเราตั้งกล้องให้ดีๆก่อนนี่